สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แนนนี่โอซาก้าจะพาเพื่อนๆไปตะลอนกินกันนะคะ วันนี้มากับ พี่ๆหลายท่านเลยนะคะ ทั้งพี่นิว พี่อีท เจ๊น้อย แล้วก็เจ๊หมวยนะจ๊ะ โอ้โห ขอเซลฟี่ก่อนเริ่มบรรเลงการกินกันนิดนึง อันนี้แค่ออเดิร์ฟนะ ช่วงนี้ก็สวยๆกันไปก่อนนะจ๊ะ ร้านนี้เขาอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ มีชื่อว่าราชาหมูกระทะนะคะ อยู่ตำบลมาบข่า จังหวัดระยองนี่แหละค่ะ หัวละ 198 บาทเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีที่นั่งให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ จะเป็นโซนด้านนอกก็มีดนตรีสดให้ฟังตอน1ทุ่มด้วยนะคะ ในร้านก็มีที่นั่งให้เลือกหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที่นั่งโซนริมโต๊ะ อย่างที่เรามานั่งริมโต๊ะให้เลือกอาหารกันได้เลยนี่ เมนูเขาก็มีหอยนางรมด้วยนะจ๊ะ ลูกชิ้นก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะน่ากินไหมล่ะ โอ้โห น่ากินขนาดนี้ไม่ลองไม่ได้แล้วนะคะ ต้องมากันที่ราชาหมูกระทะ จังหวัดระยองนี่นะจ๊ะ นี่ไงไฮไลท์ของแนนนี่ที่ชอบก็คือยำไข่เยี่ยวม้านี่แหละ รสชาติ อร่อยมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญก็มีแมงเยี่ยวแมงกะพรุนด้วยนะ อันนี้ของโปรดเลย แล้วก็ผัดกวางตุ้งน้ำมันหอยนะคะ เกี๊ยวก็มีนะ โอ้โห มีให้เลือกกินเยอะแยะมากเลย อันนี้เป็นโซนสลัดนะคะ สลัดเนี่ยของเครื่องเคียงเขาก็มีเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะของสดที่สำหรับทำหมูกระทะเนี่ยมีทั้งกุ้งหอยปูปลาหมึกปลาหมึกกรอบ โอ้โห เยอะแยะมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ รีวิวกันไม่หมดไม่หวัดไม่ไหวเลยนะคะ โอ้โห มีให้เลือกมากกว่า 10 กว่าอย่างเลย เมนูผักก็มีให้เยอะนะคะ ไม่ว่าเป็นผักกวางตุ้ง เห็ดเข็มทองนะ ยำยำซองเล็กรสหลายรสชาตินะคะ อันนี้มีให้หมดเลยนะคะ วุ้นเส้น ขึ้นช่ายต่างๆเนี่ยมีครบครันเลยค่ะเพื่อนๆ ไอติมก็มีให้กินหลากหลายรสชาตินะคะ มองมาเลือกกันได้เลย แล้วก็มีหวานเย็นด้วยนะ อ่ะ มารีวิวกินหมูกระทะกระทุกันหน่อยก่อนละกัน อร่อยคำโตๆกันไปเลยกับน้ำจิ้มแจ่วนะจ๊ะ ขอบอกว่ารสชาติ เสด็จสะเดามากเลย อ่ะ รีวิวกินยำปูกันนิดนึงนะคะ อันนี้ปูสดๆเลยนะคะเพื่อนๆ มากินกันเลย โอ้ยน่ากินจริงๆ ขอบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยสดอย่าบอกใครเลยนะคะ ต้องมาลองนี่เลย อ่ะ ลองกินยำไข่เยี่ยวม้ากันเลย โอ้โห เมนูเยอะจริงๆ วับวับวับ อร่อย เขาบอกเลยว่า มีเมนูเยอะมากๆนะคะ ต้องมาลอง มีทั้งขนมจีนสปาเกตตี้ข้าวผัดก็มีนะ แต่วันนี้ออเดิร์ฟกันไปก่อนสำหรับหมูกระทะ แล้วก็ กุ้งมะนาว กุ้งดองต่างๆ เขาก็มีด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าภาพพี่นิวธนิยะนะคะ ที่มาเลี้ยง หมูกระทะที่ราชา ในวันนี้นะคะ ราชาหมูกระทะจ้า นี่ โอ้โห แล้วก็สุดท้ายนะคะ ฝาก กดติดตามช่องแนนนี่โอซาก้าด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันในช่องแนนนี่โอซาก้านะคะเพื่อนๆ แล้วคลิปหน้าจะเป็นยังไงไปติดตามต่อไปเลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า